ตอนนี้ก็คืออ่ากำลังพักผ่อนอยู่นะคะ อย่าหมุน อย่าหมุน อย่าหมุนสิคะเพิ่งเหลืออยู่ไม่กี่นาทีเองนะฮะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ อินเทอร์เน็ตจ้า จะไปเติมอยู่ค่ะวันนี้จะไปเติมอยู่วันนี้ สวัสดีนะคะ ทั้งสิบท่านสิบท่าน อือฮึ ครับอือฮึ คงที่สักทีหนึ่งเถอะ จะทำไฮไลท์ก็ไออินเทอร์เน็ตหมุนหมุนหมุนเพื่อนก็หนีขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณนะคะ ตั้งอยู่เฉยๆอินเทอร์เน็ตเอ้ย ช่วยหน่อยนะคะ อินเทอร์เน็ตจ๋า ตอนนี้ได้สิบสามนาทีแล้ว เดี๋ยวไปไปแล้วค่อยทำไฮไลท์ ตุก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  ฮัลโหล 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 ทั้งสามคนนะคะ ทั้งสามท่าน ว่างแล้วก็ลงมาคุยกันนะคะ ถ้าไม่ว่างไม่เป็นไร ขอบคุณที่แอบแอบนะคะ ขอบคุณที่แอบแอบยายก็มีกำลังใจแล้วเนาะ เห็นแต่รูปก็โอเค เออ Hello everyone. This one tuk tuk, if you come Thailand or you can see a tuk tuk. You know tuk tuk. I mean about tuk tuk, about if you want to rain everywhere for you go and uh, from country you go everywhere, same uh, same uh, taxi driving. But about in the Pattaya not have have and uh, Phuket have the Phuket, have and นครราชสีมา เชียงใหม่ have or not? I I'm don't I'm not sure now. <laughs> I'm not sure. I'm not sure for have or not. You can see this uh, taxi taxi tuk tuk <laughs> taxi tuk tuk <laughs> have have uh, and then in Bangkok too much you know If you see see this, if you uh, come vacation in Thailand, and then you see uh, tuk tuk, very good price for you, yeah. <laughs> Okay. Internet as well.
Nei.
อย่าทูอะไร
Stundur.
ค่ะ ตุตุกัน
Stundur ef það er í lagi.
เดี๋ยวมันมีสุนาคันโอเคตรงไหนบ้านตะมาเวทน่ะ อินเทอร์เน็ตอีฟลอ
Það er ekki að koma klukkan eitt held ég.
ค่ะ
Það ætlaði hann ekki að koma klukkan eitt.
เดี๋ยวอือฮึ วันนี้เขาก็จะมาทำอินเทอร์เน็ตให้ตอนช่วง บ่าย หุ่นซ้ายประหันเอาที่มาอีกกันอีก สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านนะคะ อินเทอร์เน็ตของอย่าเป็นอะไรนะยายกำลังจะไฮไลท์อยู่ มาเอกีออบนันเด็กเยปรสมาที่มาเมระ อ่า อีปรตรี เตียวเจมินูตุรนูนาปรเซกตันมินูตุรเออพูดภาษาไอซ์แลนด์ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ยังไม่มีใครลงมาเลยที่ทำไฮไลท์ ใครโน่ อาบน้ำเสร็จแล้ว โอ้ น้องแจงออกไป ทำธุระ ยายมายายไม่ได้แวะไปบ้านนอกนะเนี่ยไปบ้านนอกลูกๆอยู่ใน อ่าทำงานอยู่ในเมืองหมด ก็ยังไม่ได้เจอกันเลย ยังไม่ได้เจอกันประทะประเทศไทยเราตอนนี้ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะเมื่อวานนี้ก็ไม่ร้อน ไม่ร้อน